แล้วนะคะกับช่อง Great and Ferry Channel นะคะ ไปเลย ว้าตกใจเด็กเด็กมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยมาเถอะ เอาเด็กตามเราอะ เราจะมาสร้างบ้านนะคะสร้างบ้านตรงไหนดี สร้างบ้านตรง เอา
ก็หายไปนานเลยนะคะ
ก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็หายไปนานเลยนะ เอากับจักรยานมานี่นะคะ เด็กมานี่ เราจะสร้างบ้านนะคะเดี๋ยวจะ ชี้ให้ดูนะคะเราลืมแล้วค่ะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ กดตรงนี้นะคะทุกคนก็กดตรงนี้เลย ทุกคนกดตรงนี้ ทุกคนกดตรงนี้นะคะ กดตรง นั่นเลยกดตรงที่มันมีแบบเป็นกลมๆนะคะแล้วก็มีขีด3ขีดนะคะกดเข้าไปมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็กดตรงนี้ใช่ไหม กดตรงนี้ เราจะชี้ให้ดูเพราะว่าเผื่อคนไม่รู้ว่ามันกดตรงไหนแล้วทุกคนก็กดมั่วซั่วแล้วก็ เจอเขียนแบบเราแล้วคนกดแล้วทุกคนก็ไม่เหมือนเราเราก็เป็นรูปอื่นนะคะเราก็เลยต้องวงกลมให้คนดูนะคะ มันจะได้ไม่ผิดนะคะ มา เอาเขากดตรงนี้เลย ไป กดเข้าไปก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีรูปบ้านให้นะอันนี้เป็นที่ใส่ตอนวัน เล่นแบบวันเกิดนะฮะ ไม่ใช่
มาไปไหนกัน
ว้าย เดี๋ยวค่ะแล้วก็จะทำเป็นทองนะฮะ อ๋อลืมไป ลืมทุกคน ลืมแล้วต้องไปใส่ชุดท้องก่อนนะคะ ไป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  จริงๆแล้วมันจะทำท่าเดินด้วย เนี่ย ไปเลย แล้วก็ไปใส่ชุดท้องไปได้เลย ทุกคนไม่เชื่อนี่เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหม ไปเดินไปเลย เอาเด็กทำไมมันเดินตามมา อ๋อ เด็กไปแอบแล้วตอนเราเด็กไปแอบแล้วตอน เป็นแบบนี้ก็คือเด็กจะไปแอบใช่ไหมแล้วถ้าเด็กเห็นเรามาแล้วเด็กก็จะ มาวิ่งมาหาเราแบบนี้นะฮะโอ้โห โคตรน่ารักเลยแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ กดที่มันเป็นรูปวงกลมแล้วก็แบบนี้นะฮะ ที่เราบอกเลยนะคะว่าที่แบบ ถ้าทุกคนอะถ้าเราไม่ชี้ให้ทุกคนดูทุกคนก็จะกดมือสวดใช่ไหมแล้วถ้ามันมีแบบเหมือนเราอะแล้วทุกคนกดเข้าไป เรา เป็นแบบนี้แต่คนเป็นแบบอื่นนี้นะคะ แล้วก็เลยต้องวงกลมให้ เขาก็ได้กดตามเราชี้ตรงนี้กดเข้าไป มันก็จะเหมือนกันแบบนี้นะคะไปดิเขียน ก็วงกลม กดตรงนี้เลยนะฮะกดเข้าไป กดเข้าไปมันจะเจอแบบนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็กดตรงนี้ ตรงนี้ชี้ดู เผื่อที่เราบอกนะ นี่นะคะทุกคนกดตรงนี้เลย กดเข้าไปที่ มันมีรูปเนี้ย ที่มันมีรูป C อยู่ข้างหน้า แบบนี้นะฮะกดเข้าไป นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็หา ว่าไหนที่เราทับเลย นี้ถูกแหละ ก็ทำตับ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 อีกอีกอีกนะ ทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้หน่อยนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็จะบอกพี่เกดนะคะว่ามันปรับเล็กๆยังไงพี่เกดคะปรับเล็กๆยังไงคะปรับเล็กๆให้มันเล็กๆอะค่ะกดตรงนี้ค่ะ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะที่บอก แล้วที่มันขยายแบบใหญ่ๆมันกดตรงไหนคะ
ก็รูปบวกค่ะ
รูปบวกเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะที่บอกหนูค่ะ แล้วจะ ทำแบบนี้ใช่ไหม ขยับมาจิก แบบนี้ใช่ไหมแล้ว เราปรับให้ใหญ่ๆก่อน ใหญ่ๆอีก เล็กๆหน่อยอันนี้พี่เกดเปลี่ยนสียังไงคะเปลี่ยนสีอะ สียังไงคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้หรอค่ะ ทุกคนเรางงมากเลยมันเปลี่ยนแบบมันเปลี่ยนสีไม่ได้หรอ เราต้องหานะฮะ ไหว <laughs> นี่ที่เปลี่ยนนี่นะคะ มันต้องมีสีอ๋อต้องกดแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปอีกอันนึง นี่ใช่ไหม แล้วก็ หา นะคะ เดี๋ยวกันนะ จริงๆแล้วเราชาร์จแบตอยู่นะฮะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อที่เปลี่ยนสีอยู่นี่ สีฟ้าอยู่ไหนนะสีฟ้าเข้ม นี่เปลี่ยนอะไรอ่ะ ฮะอันนี้เปลี่ยนอะไรแต่คน ฮะ อะไร โอ้งง อ๋อกดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ นี่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นี้คือนี่ อันนี้ที่ทำกระทะไม่ใช่ อันที่เรากดอ่ะมันคือตรงไหนอ่ะอ๋อนี้ที่ใส่ห่วงยาง นี่ อันนี้ล่มอ๋อนี่ล่ม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อ๋อมันไม่ใช่แบบนี้ ดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนเราลบนี้ ต้องลบ ก็ กด อันนี้ไม่ใช่ เราลบที่ อันนี้อยู่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นะคะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่สิ อ่ะกด นี่ก็ไม่ใช่ อุ้ย ข้างล่างไปกด ก็ปึ๊บปึ๊บอ๋อไม่ใช่ นี่ใช่ไหม แล้วเราก็ กดแบบ กดนะ มากันนะตาย แล้วก็พี่เกดบอกว่ากดหัวมันจะเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไปข้างหน้าหน่อยสิ ไปข้างบนหน่อยนิดนึง ทุกคนรู้จัก หนังเรื่องลำยองไหมฮะ ถ้าทุกคนรู้จักนะฮะ ทุกคนก็จะดูแบบรู้เรื่องนะคะเขาพูดไงเขาก็จะรู้ ทุกคนก็จะรู้เรื่องหมดเลยนะคะที่เขานี้ เปลี่ยนสีเหรอ เปลี่ยนสีน่าจะ กดตรงนี้เหรอ กดตรงนี้อ๋อ ถ้าเรากดแบบนี้เด็กก็จะทำตามด้วย เฮ้ย เด็ก อ๋อ นี่ฮะ ก็กดข้างล่างปี๊ดอ่ะพี่ไปอยู่ตรงนี้ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดิ มันก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กด กดไปข้างหน้ายังไงคะพี่เกดกดไปข้างหน้า
ไม่รู้
นั่นเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันกดตรงไหนถ้าทุกคนรู้นะคะก็อย่าลืมมาบอกด้วยนะคะแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ เฮ้ยกดตรงไหนอ่ะ เฮ้ยกดตรงไหน ถ้าทุกคนรู้นะคะอ๋อกดตรงนี้ ใช่ไหม อันนี้กลับด้าน อันนี้ไปทางขวา นี้ ทางซ้าย นี่ไม่ใช่ นี่ก็ปึ๊บ ตึ๊บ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  <laughs> โอ๊ย ทำยังไงอะทุกคน นั่น ทุกคนมันทำยังไงอ่ะ อ่ะแล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้กดนี้ ก็กด นี้หัน อันนี้เท อันนี้เหมือนเทแต่นี้เหมือนกบอ่ะ อันนี้ไง ดีเดี๋ยวก็ที่เปลี่ยนสีอ่ะมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่อะไรทุกคน อันนี้ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นะคะทุกคน ที่เรากด อ๋อใช่ ใช่ใช่ไหม หรือไม่ใช่ แต่ทำไมมันเปลี่ยนสีฟ้าไม่ได้ทุกคน ไหนเรากดสีฟ้าไหนเรากดแบบนี้ใช่ไหม ก็เป็นสีฟ้า เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยทุกคน เนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะทุกคน เนี่ยดู เราจะชี้ให้ดู แล้วกดตรงนี้ใช่ไหม แล้วกดตรงสีฟ้าตรงเนี้ย กดไปมันก็เป็นรูปสีเนี่ย แต่ตอนเราอะ กดตรงเนี้ย เนี่ยกดตรงเนี้ยทุกคนเดี๋ยวจะชี้ให้ เนี่ยทุกคนตอนเรากดตรงเนี้ยกดตรงสีฟ้าตรงเนี้ยมันก็เป็นสีเนี้ย เรางงมากเลยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อมันไม่ใช่หรือเปล่านะ ทุกคนว่าไหม มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่อะไรเดี๋ยวเปลี่ยนสีตาก่อนอ่ะตรงนี้ ก็ที่ เปลี่ยน อ๋อนี้ที่ เปลี่ยนแบบ สีธงผม นะคะ อันนี้ ฉันหมายถึงว่าที่เนี้ย เนี่ยที่เนี้ย เนี่ย ที่เนี้ย อันเนี้ย นะที่เปลี่ยนสีเนี้ย ไม่ใช่ที่ นี้ นี่ ไปข้างหน้ายังไงออกไปข้างหน้าก็จะไปตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ทำเหมือนก้มนะฮะ แล้วเราก็ กดที่เปลี่ยนสียังไงอ่ะ ไหว แล้วก็ กดตรงไหนอะที่เปลี่ยนสี เรางงมากเลยที่เปลี่ยนสีอันเนี้ยมันแบบกดตรงไหนอะถ้าทุกคนรู้นะคะก็อย่าลืมมาบอกเราด้วยนะฮะ อุ๊ย คนเราจะรอดไหมเนี่ย ไม่ทำ ละทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ เดี๋ยวลบก่อน ลบต้องทำ จริงๆแล้วเราจะเปลี่ยนสีแบบ สีนะ สี เปลี่ยนสีอะไรนะเปลี่ยนสีเสื้อ เดี๋ยวต้องทำแบบนี้ทุกคน เด็ก ใช่ไหมแล้วก็กดอะไรก็ได้นะคะกดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กดเดิมมันก็จะเป็นรูปสีเหมือนเดิมเลยดีนะง่ายๆเดี๋ยวเราไปกดตามนี้ดีกว่า ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ไม่ได้ขับรถไปไหนเลย <laughs> บินไปได้กัน อ้าวนี่ไง ผู้ชาย แล้วเราก็จะกดให้ผู้ชายเดินตามเรานะคะ จะพาผู้ชายไปที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อ่ะแต่ จริงๆแล้วผู้ชายต้องแบบ เปลี่ยนนี้ด้วยนะ ต้องเปลี่ยน ชุดด้วยนะ แล้วก็กางเกงด้วยนะคะ ไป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  แต่ดีเราไม่รู้นะคะว่ารถเราอยู่ไหนนะคะ มาใส่ ที่เราไม่รู้ว่ารถเราอยู่ไหนนะคะ ก็ หัวใจศูนย์ คู่ ศูนย์ โกดศูนย์โอ้โห เข้ารถผู้ชายก็ได้ อ่ะลงแล้วก็กดตรงนี้ โอ้ย พี่ทุกคนรู้ไหมว่า รถแชมพูเราอยู่ไหน อ๋อเรารู้แล้วรถแชมพูเราอยู่ที่สวนสนุก ลูกก็อุ้ม แล้วก็จับมือ แล้วก็ไปที่สวนสนุก เพื่อรู้นะคะว่าที่สวนสนุกจะมีรถเรา นี่รถเราอยู่นี่ แล้วสีชมพูวุ้งวิง เข้ามายัง บอกให้เข้ามายังไม่เข้ามาอีก อ่ะลูกต้องนั่งข้างหลังไม่ใช่เหรอทำไม พ่อมานั่งตรงนี้ ออกมา อ่ะลูกออกมา อ่ะ แล้วก็พ่อ นี่ ดูดิ อ๋อใช่ข้างหน้าแล้วแล้วก็ เด็กนะคะเด็กต้องอยู่ข้างหลังนะคะแต่ผู้ชายก็ ขับรถหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ นะคะ ผู้ชายจริงๆแล้วผู้ชายต้องขับรถนะแล้วผู้หญิงก็ แบบขับรถ เอ้ยผู้หญิงก็นั่งนะคะ นั่งอยู่ ข้างๆผู้ชายนะคะ อ๋อค่ะ ว่า ผู้หญิงเนี่ยขับรถ แล้วผู้ชายก็นั่งอยู่ข้างล่าง เอ้ย ผู้ชายก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ บางคนนะคะ ตอนนี้เรากินกีวีอยู่นะคะกีวีแบบหวานมาก ก็เล่นไปด้วยนะฮะ ก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ ชาร์จแบตก่อน เพราะว่า แบตเราใกล้จะหมดแล้วเนาะ กินกีวี อ้าว มาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอาลูก เฮ้ย รถ ทำไมจริง รถฉัน เสียดายเลย มานี่นะจะไปไหน ไม่ทันละทุกคน เสียดายเลย โอ้ย กีวี อีก กีวีโคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ ไม่คิดว่ากีวีจะไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเรากิน อร่อยเฉย ไม่รู้ว่า รถไฟนะครับ มายัง ค่ะเดี๋ยวเราจะไป ผู้ชายแล้วก็ ให้ผู้ชายนะฮะ มานะ เฮ้ยมาแล้ว เร็ว อ้าว เอ๊ะ เธอจะไปไหน อีกแล้วอะ ลูก พ่ออยู่ไหนลูก อ่ะพ่ออยู่นี่ พ่อมาแอบ กีวี กินกีวีอีก อย่าพึ่งนะ เล่นนี้นะคะเราจะเล่นนี้นะคะ เฮ้ย ลูก ลูกอย่าลงมานะ เฮ้ย ก็กล่อง ไม่ใช่ ที่ สายชาร์จดู โอ๊ยโอ๊ยไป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  เดี๋ยวขอขึ้นนี่นะ ทำไมคนไม่มาเลยอ่ะ อ๋อมาแล้ว มีคนนึงนะ ลูก ก็ นานแล้วนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Great and Ferry Channel นั่นเองบ๊ายบาย ค่อยเจอมันค่อยไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ